รับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโลกคนเมืองครับ
ทาง NOW26 ครับพบกันทุกวันที่นี่นะครับ 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา30 นาทีครับวันนี้อยู่กับผมอิทธิพัฒน์ปิละโรจน์ครับ
ครับผมขจรชัยเพชรรัตน์นะครับแน่นอนว่าวันนี้เราจะพูดถึงสถานการณ์นะครับฝนตกหนักเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับหลายคนนะครับกังวลว่าสถานการณ์น้ำปีนี้คุณโอ๊ตจะเป็นอย่างไร
ครับ ฮะ จะเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้หลายๆพื้นที่กำลังเผชิญกับอุทกภัยอยู่นะครับวันนี้ชวนคุณผู้ชมครับพูดคุยกันผ่านทางหน้าจอ SMS แล้วก็ทาง
ครับ
Twitter ต่างๆหรือว่าทางโลกออนไลน์แต่ว่าถ้าหน้าจอก็ส่งมาได้ที่ SMS นะครับ457 2828นะครับ457 2828ประเด็นว่ายังไงบ้างครับ
ประเด็นของเราวันนี้นะครับคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาทีว่าสถานการณ์น้ำปีนี้จะเอาอยู่หรือไม่ครับ
จะเอาอยู่หรือไม่โอ้โหพอถึงได้ยินคำนี้แล้วหลายๆคน กำลังจะหวาดกลัวกันอีกครั้งหรือเปล่า
ใช่ครับ แน่นอนว่าตอนนี้นะครับเขื่อนเจ้าพระยาก็ได้ปล่อยน้ำลงมานะครับเนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักหลายพื้นที่นะครับเขื่อนต่างๆตามบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนนี้มีความจุโหเกือบเกือบเต็มแล้วเหมือนกันนะครับคุณโน้ต
<laughs> ครับ ใช่ครับ ไล่มาตั้งแต่ทางเหนือเลยนะครับสุโขทัยพิจิตรต่างๆตอนนี้พิจิตรกำลังเตรียมที่จะรับน้ำจากทางสุโขทัยแล้วเพราะว่าตอนนี้เส้นทางก็เตรียมรองรับน้ำกันแต่ว่าจังหวัดที่กำลังเป็นห่วงอยู่นั่นคืออยุธยา
ครับ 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 ใช่แล้วครับ
อ่างทองต่างๆหรือว่าแม้แต่กระทั่งนนทบุรีกรุงเทพปทุมธานี
ไล่มาถึงปทุมธานี ใช่ครับ
มาอยู่ในดงผักตบชวาคุณฟุก เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีการไปร้องเรียนว่า
นี่ครับ ครับ
วัชพืชที่มันขัดขวางทางน้ำหนึ่งอย่างก็คือผักตบชวาครับและเมื่อวานนี้ที่ปทุมธานีทางผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับสั่งให้ดำเนินการเร่งไปกำจัดผักตบชวา
ครับ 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 ไม่กำจัดได้ยังไงล่ะครับผักตบชวาที่ปทุมธานีมีความยาวถึงประมาณ1
ครับ
กิโลเมตรกว่าๆแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่า จะมีการกระจายวงกว้างของผักตบชวามากยิ่งขึ้น
แล้วก็ เมื่อเช้าไปแล้วเร่งด่วนและลงไปกำจัดผักตบชวาและรวมทั้งชาวปทุมธานีเองเขาก็ไปไม่มั่นใจเพราะว่าไปที่แค่สามโคกไงแต่ทางคลองระพีพัฒน์เขายังเต็มอยู่เขาบอกโหเป็น10
ครับ ครับ ครับ
กิโลเลยยังไม่ได้กำจัดผักตบชวา ฉะนั้นเราก็เลยมาดูว่าเฮ้ยทำไมมันโตเร็วกันจังผักตบชวาในช่วงของฤดูฝนหรือว่าหน้าฝนโดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้ไม่ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วเราเลยไปดูกันว่าผักตบชวานี่มันมีที่มาเป็นยังไงบ้างแล้วก็อะไรที่เป็นสาเหตุทำให้มันเกิดไวขนาดนี้ครับ
ครับ ครับ ผักตบชวาครับเป็นพืชล้มลุกครับเป็นพืชใบไม้เลี้ยงเดี่ยวกำเนิดอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำอเมซอนแถบบราซิลอเมริกาใต้นะครับแล้วก็เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยสมัยร.5
โอ้โห
เนื่องจากจะเอามาปลูกไว้นะครับเพื่อจะให้เห็นความสวยงามเพราะว่าเห็นคุณผู้ชมอาจจะเห็นดอกของผักตบชวาสวยมากนะครับ
ใช่แล้ว ครับ
แต่ว่าแน่นอนว่ามันคืออุปสรรค
แต่พอมาปลูกนำมาแค่ต้นเดียวจากอินโดนีเซียนะตอนนั้นนายไปมีการเสด็จไปที่ อินโดนีเซียประพาสแล้วก็เอามาปลูกพอปรากฏว่าปลูกแล้วน้ำท่วมมันก็เลยกระจายกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองที่มีอยู่นี่มันไม่ใช่แค่บ้านเราบ้านเดียวนะ
ครับ ครับ
ที่ต่างประเทศเขาก็มีเหมือนกัน50ประเทศทั่วโลกก็เผชิญกับเรื่องของผักตบชวาด้วยเหมือนกัน
50 ประเทศทั่วโลก ครับ
ที่เป็นอุปสรรคครับ
มัน ตอนนี้นะครับผักตบชวาอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปกระจายอยู่77จังหวัดทั่วประเทศไทยแล้ว
ฮะ
ก็จะมีชื่อเรียกตามจังหวัดต่างๆ
ใช่แล้วมีชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผักตบชวามีหลายชื่อมากเดี๋ยวลองดูครับว่ามีชื่ออะไรกันบ้าง
แถวบ้านผมนะเขาเรียกผักโป่งที่นครปฐม
คุณเป็นคน นครปฐมใช่ไหมผักปอดนะครับผักโป่งผักอีโจก นะครับ
สวะ
สวัสดิ์นี่จะเรียกแถวนครปฐมด้วยนครปฐมด้วยนะฮะภาคกลางเรา
ใช่ไหม แล้วก็ถ้าคนภาคกลางกรุงเทพนนทบุรีนี่เขาจะเรียกผักตบชวานะครับมาดูการเจริญพันธุ์มันเจริญได้ยังไงโอ้โหทำไมมันรวดเร็วขนาดนี้เขาบอกว่าผักตบชวาหนึ่งต้นมันสามารถที่จะแพร่กระจายใน1เดือนมันจะสามารถแพร่กระจายพันต้นเลยทีเดียวแล้วก็โตเร็วจนเป็นปัญหาสำคัญณเวลานี้
ครับ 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 ใช่ครับและจะเจริญเติบโตมาได้ดีในช่วงหน้าฝนครับเพราะว่าน้ำฝนเนี่ยจะไหลแร่ธาตุนะครับลงไปในดินและจึงทำให้
ครับไปดูกัน ฮะ ครับ
ผักตบชวาเนี่ย
ครับ
ขยายพันธุ์รวดเร็วมากในช่วงหน้าฝนนะครับ
ไปดูกันครับว่าทำไมผักตบชวาขยายพันธุ์เร็วแบบนี้นี่มันมีสาเหตุที่มาเขาบอกว่าน้ำมันชะล้างหน้าดินเพราะว่าหน้าดินมีแร่ธาตุต่างๆมันไหลลงไปสู่ลำคลองมันก็เลยไปทำให้รากผักตบชวาดูดซับเข้าไปก็เลยทำให้โอ้โหเจริญเติบโตได้ขนาดนี้เลย
ครับ แล้วก็
ครับ
น้ำผงซักฟอกที่คนเราเนี่ยแหละปล่อยลงแม่น้ำลำคลอง
ครับ
ก็เลยเป็นที่ทำให้ผักตบชวาเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วเพราะว่ามีสารของฟอสฟอรัสนั่นเองครับ
แม้ว่าในปัจจุบันผงซักฟอกบางยี่ห้อเขาก็มีการรักสิ่งแวดล้อมเขาก็
ครับ
ลดสารเหล่านี้ลงนะครับแต่ว่ามันก็ยังทำเป็นปัจจัยที่ทำให้ผักตบชวานั้นโตอย่างรวดเร็วครับ
ครับ
ไปดูกันต่อครับแหล่งแพร่หลายเขาบอกว่าปัญหาที่สำคัญเลยโดยเฉพาะลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
และก็แม่น้ำท่าจีนเนี่ยจะเผชิญมากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาความยาว
ครับ เยอะสุด
370 กิโลเมตรตั้งแต่น้ำชัยนาทไล่ลงมาเลยนะก็มาถึงตรงสมุทรปราการเนี่ยสมุทรสาครเนี่ย370
ครับ
กิโลเมตรแล้วก็ลุ่มแม่น้ำท่าจีนตอนนี้ประสบปัญหาเหมือนกัน315 กิโลเมตรด้วย
ครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับของผักตบชวาในช่วงเบรกแรกที่เราจะพูดถึงให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับช่วงหน้าครับคุณโอ๊ตมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ ต้องไปตรวจสถานการณ์ลุ่มน้ำต่างๆในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ลำน้ำต่างๆที่หลายๆคนกังวลณตอนนี้ครับรวมถึงไปดูการ น้ำท่วมที่สุโขทัยกันด้วยหลังจากที่แห้งแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการโลกคนเมืองครับเบรกนี้เราจะไปดูสถานการณ์น้ำในประเทศไทยโดยรวมกันบ้างคุณโอ๊ต
ครับมา ครับโดยเฉพาะตามลุ่มน้ำต่างๆที่บอกว่าตอนนี้
ครับ
มีการระบายน้ำมาจากทางเหนือผ่านตามเส้นทางต่างๆนะครับรวมถึงเจ้าพระยาก็มีการผันน้ำเพื่อจะรองรับกับทางน้ำเหนือด้วยเช่นกันก็ทำให้จังหวัดท้ายน้ำที่อยู่ปลายน้ำเนี่ยตอนนี้ที่อยุธยาเห็นบอกว่า
ใช่ครับ ครับ
เริ่มที่จะได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกัน
อ่างทองอยุธยาไล่ลงมาถึงปทุมธานี
ครับ ฮะ
นะครับมีความกังวลว่า ปีนี้เนี่ยจะท่วมหรือเปล่า
ครับแล้วก็เราจะพาไปดูนะครับที่ตรวจสอบจากกล้อง
คุณโน้ต ครับ
CCTV ลุ่มน้ำต่างๆนะครับคุณฟุกครับคุณฟุกเห็นอะไรในลำน้ำครับ
ครับ คือสวะมาก่อนเลย
ผักตบชวาครับอันนี้เป็นที่ประตูระบายน้ำนะครับตอนนี้จะเห็นได้ว่าน้ำก็ยังนิ่งอยู่แต่ว่าปัญหาที่เป็นปัจจัยสำคัญครับก็คือเป็นเรื่องของสวะนี่แหละนะครับมาดูทางเหนือเขื่อนเจ้าพระยากันบ้างนะครับ
ผักตบชวามาก่อนเลย ใช่ครับ ครับ เหนือเขื่อนนะฮะ
ก็ตอนนี้เวลา 17:16 น
นี่เราดูสดๆเลยใช่ไหมครับ
นี่เราดูสดๆเลยนะครับคุณฟุกดูสิเห็นไหมนกยังบินอยู่เลยนะครับอันนี้คือระดับน้ำที่เราจะได้เกิดความมั่นใจว่ามันยังรองรับน้ำได้อีกนะครับ
ครับ ยังรองรับน้ำได้อยู่
มาดูกันที่ตรงแถวแถวสแกกลางทางอุทัยธานีบ้างอันนี้เป็นหลังคาไม่เห็นนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าน้ำค่อนข้างที่จะไหลแรงเหมือนกันนะครับ
ครับ ก็เริ่มมีปริมาณที่เยอะพอสมควรเหมือนกันแล้วนะครับสำหรับทางอุทัยธานีนะครับ
ครับ มาดูลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาไล่ลงมานะครับทางแม่น้ำเจ้าพระยาทางฝั่งอันนี้ก็อยู่เข้ามาในกรุงเทพมหานครแล้วนะก็จะเห็นได้ว่ามีต้นไม้บังอยู่อะ
ครับ เริ่มไหลลงมาแล้วนะฮะ
แต่เดี๋ยวจะไปดูตรงบริเวณของเขื่อนเหนือเขื่อนเจ้าพระยานะครับ
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่ามีผักตบชวาเหมือนกันเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเหนือเขื่อนเจ้าพระยาอันนี้ก็จะเห็นว่ามีการระบายน้ำอยู่แล้วก็
เยอะมากคุณโน้ต ครับ
จะเห็นได้ว่า มันระบายไหลแรงนะฮะแต่ว่าตอนนี้มีอันนี้กั้นอยู่นะครับ
ที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดก็ออกมาบอกนะครับว่าขณะนี้เนี่ยปริมาณน้ำที่เขื่อนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยปล่อยลงมาอยู่ที่ 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งกังวลไปเพราะว่าปทุมธานีเนี่ยจะมีผลกระทบก็ต่อเมื่อข้างบนเนี่ยปล่อยน้ำลงมา 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะไว้วางใจได้นะครับสำหรับปทุมธานีนะครับส่วนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอำเภอเสนาตอนนี้ ชาวบ้านหลายคนมีความกังวลเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากปริมาณน้ำที่มันเริ่มปริ่มแล้วนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยไหลลงมาประมาณ
ฮะ
1,063 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ถ้าเกิดไหลมาประมาณ 1,300 ถึง 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อไหร่เนี่ยพี่น้องชาวอยุธยาก็คงจะได้รับผลกระทบแน่นอนแล้วนะครับ ยังเอาอยู่ช่วงนี้ยังเอาอยู่นะฮะ
ครับนี่ก็เป็นภาพรวมของปริมาณอ่างเก็บน้ำโดยรวมทั้งประเทศให้คุณผู้ชมดูหน่อยแล้วกันจะได้เกิดความมั่นใจว่าตอนนี้หลายๆพื้นที่จะมีแค่ที่ยังเก็บน้ำได้อีกที่จะวิกฤตก็คือ3ที่เท่านั้นนอกเหนือจากนั้นก็คือยังรับน้ำได้อีกเยอะนะครับอันนี้ที่อุบลราชธานีตอนนี้
ครับ ครับ สามที่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
92% แล้วนะครับคุณฟุกครับเพราะว่าตอนนี้จะเกินปริมาณอ่างที่เก็บกักแล้วอันนี้ข้อมูลนี้
ครับดูเปอร์เซ็นต์นะฮะ
เส้นสีฟ้านี่นะครับอันนี้คือปีนี้นะครับปีที่แล้วครับอันนี้สีเทาคือปีนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตอนนี้ปริมาณน้ำที่สามารถเก็บกักได้เนี่ย
ครับ
1,731 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ตอนนี้ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นไปนี้เรียกได้ว่าจะนะครับจะถึงบริเวณของความจุแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราสามารถที่จะดูระดับน้ำแล้วก็เปรียบเทียบกันแต่ถ้าโดยรวมแล้วปีนี้ก็จะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเล็กน้อย
ครับ แต่ก็ยังไม่เท่ากับปีที่ประเทศไทยโดนน้ำท่วมร้ายแรงที่สุดนะฮะ
นะครับ ฮะ จะพาไปดูอีกที่หนึ่งครับที่สกลนครครับที่น้ำอูนครับอ่างเก็บน้ำน้ำอูนอันนี้ก็มีปริมาณเก็บน้ำครับคุณฟุ๊กครับ
ครับ
84% จากปริมาณน้ำที่เขาจะเก็บได้ 520 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งถือว่าก็อีก
ครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์จะทำให้ปริมาณน้ำนั้นเต็มอ่างแล้วก็จะต้องมีการระบายออกมาแต่ว่าถ้าในทางภาคอีสานเนี่ยเขาจะมีผลดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าจะช่วยในเรื่องของเวลาที่ชาวบ้านที่ประสบภัยแล้งนี่ครับดูครับคุณผู้ชมเปรียบเทียบเส้นดูนะครับตอนนี้ความจุของอ่างเก็บน้ำน้ำอูนสกลนครเนี่ยความจุอยู่ที่520ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ตอนนี้ปริมาณนั้นก็คือ
ครับ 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 ครับ
83% อยู่ที่443ล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ สูงกว่าปีที่แล้ว
ใช่แล้วครับ
นะฮะในปีนี้ปริมาณน้ำสูงกว่าปีที่แล้วแน่นอนว่าจังหวัดในภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว ฝนก็จะตกลงมา
แล้วก็ไปดูที่จังหวัดลำปางครับอันนี้เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เรายังต้องจับตากันเหมือนกัน
ครับ
ความจุของอ่างเก็บน้ำที่กิ่วคอหมาความจุ170ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าณเวลานี้นะครับ ปริมาณอ่างเก็บน้ำที่เก็บนะตอนนี้มีน้ำอยู่ในอ่าง
โอ้โหครับ
70.59% อยู่ที่ 120ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
สูงกว่าปีที่แล้วถึง20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคุณผู้ชม
ครับก็ถือว่าเป็นปริมาณน้ำที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นที่อื่นๆแล้วก็ถือว่ายังอยู่ในภาพรวมที่ไม่คือน่ายังไว้วางใจได้นะครับเราไปดูกันอีกข้อมูลหนึ่งนะครับสำหรับข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลจังหวัดที่จะต้องเฝ้าระมัดระวังกันนะครับสำหรับบริเวณของลุ่มน้ำที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับอันนี้เป็นปริมาณน้ำเส้นทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางเหนือสุโขทัยสามเงาจังหวัดตากหรือว่าแม่น้ำยมวังปิงน่านต่างๆคุณฟุกลองดูครับว่าปริมาณน้ำที่ตอนนี้ที่ไหนที่น่าเป็นห่วงที่สุดครับ
ครับ ยังใช่ นะครับ ครับ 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 โอ้โห จังหวัดสุโขทัยครับ
สุโขทัยครับ
เพิ่มกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับกว่า 6.11 เลยนะฮะ
โอ้โห 6.11 นี่หมายความว่า6เมตร11เซนติเมตรที่มากกว่าปีที่แล้วนะครับส่วนที่สามเงาจังหวัดตากแม่น้ำวังครับระดับความสูงนั้นสูงกว่าปีที่แล้ว3เมตร59เซนติเมตรครับ
ใช่ครับ ครับ
ส่วนที่เรากำลังจะเป็นห่วงกันณเวลานี้นะครับ
ครับ
ก็มาดูทางลุ่มน้ำทางภาคกลางกันบ้างดีกว่าที่บางไทรอยุธยาตอนนี้นะครับที่บางไทรอย่างที่จุดอำเภอบางไทร
น่าจะเป็น อ่า ครับ ครับ
จุดวัดระดับน้ำอำเภอบางไทรอยุธยาเนี่ยตอนนี้สูงกว่าระดับน้ำ
ครับ นี่นะฮะ
ตลิ่งครับ32เซนติเมตรนะครับพื้นที่ตรงบริเวณนี้
ครับ
มีน้ำสูงกว่าปีที่แล้วส่วนแม่น้ำลพบุรีก็มีสูงกว่า
อืม ครับ
5.24 นะครับ
อืม
มาดูจังหวัดที่ตอนนี้เขาเป็นห่วงกันนะครับ
ครับ
จังหวัดที่เป็นห่วงกันนั่นก็คือ9จังหวัดขออภัยครับวันที่9กันยายนครับข้อมูลนะ9นาฬิกาครับไล่ไปเลยครับคุณฟุกครับมีกี่จังหวัดที่มีจะต้องสนใจเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมเป็นพิเศษครับ
36 จังหวัด 36 จังหวัดนะครับดูนะครับตั้งแต่ในภาคกลางลงมานะครับคือกรุงเทพมหานครกาญจนบุรีจันทบุรีชัยภูมินะครับอีสานเหนือไล่ลงมาภาคกลางจนถึงภาคใต้ด้วยนะครับภูเก็ตระนองอย่างนี้ก็ต้องเฝ้าระวังด้วยเหมือนกันนะครับ
ฮะ
ก็นี่คือ36
ครับ
จังหวัดที่อาจจะมีผลกระทบนะครับดูนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าจากภาพนี้นะครับปริมาณน้ำที่ไหลลงมานะครับนี่นะฮะไหลลงมาถึงภาคใต้นะครับนี่คือเส้นทางน้ำทั้งหมดที่เราจะได้เห็นกันครับคุณผู้ชมครับ
ครับมาตรวจสอบ ล่าสุดกันเลยดีกว่าว่าสถานการณ์ณเวลานี้ครับ
ครับ
16:45 นาทีตอนนี้มีน้ำล้นตลิ่งที่ไหนบ้างครับคุณฟุกครับ
มาดูกันเลยนะครับ
แล้วก็มีอยู่ที่วิกฤตด้วย
จังหวัดลพบุรีนะฮะ
มี นี่ครับลุ่มแม่น้ำภาคกลางของเราที่
น้ำ
ชัยบาดาล
ครับ
นิคมลำนาลายครับตอนนี้อยู่ในวิกฤตนะครับน้ำสูงขึ้นนะครับมีปริมาณน้ำที่วิกฤตอยู่ส่วนพื้นที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นป่าสักแม่น้ำโขงแม่น้ำมูลก็อยู่ในวิกฤตเหมือนกันแต่ว่า
ครับ นี่นะครับ
สถานะนั้นมันปรับลดลงนั่นหมายถึงว่ามีทิศทางที่ดีที่ทำให้นะครับสถานการณ์น้ำดูเบาบางลงไปแต่พื้นที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอยู่แม้ว่าจะผ่านมาแล้วก็คือที่สุโขทัยแม่น้ำยมแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำมูลครับก็อยู่ในพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังครับที่เชียงแสนเวียงอำเภอเมืองสุโขทัยลพบุรีรวมถึงประโคนชัยนี้ก็ระมัดระวังกันนะครับอยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังกันด้วย
ครับ ครับ